ปัจจุบันนี้ การ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ของเด็กแล้วนะครับ คือคนที่เสพการ์ตูนญี่ปุ่นมาเนี่ยตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบ นะครับ ซึ่งการ์ตูนดังๆที่รู้ๆกันอยู่เนี่ยก็ก็กลายเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วครับ คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ไปเห็นหุ่นกันดั้มไปเห็นพิพิธภัณฑ์วันพีซก็กลายเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปบอกลูกค้าว่ามีคนเยอะมากที่ชอบการ์ตูนญี่ปุ่น แล้วถ้าสินค้าของเขาเนี่ย associate กับการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะทำให้ของเขาขายดีขึ้น อย่างเช่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำโออิชิซึ่งมี character ของ One Piece แปะอยู่ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีพวก snack ต่างๆ รวมไปถึงรองเท้าเสื้อผ้าก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่ใช้ของเรา ก็เป็น ยี่สิบ เรื่องครับ แต่ว่าหลักๆก็เช่น One Piece นะครับ แล้วก็ Kimetsu no Yaiba หรือว่า Demon Slayer นะครับ Mask Rider คือไอ้มดแดงในยุคยุคผม แล้วก็ Ultraman Gundam แล้วก็เจ้าหมีสีดำคุมามง นะครับ ก็อยู่ที่เราด้วย ลิขสิทธิ์เนี่ยมันเริ่มมาจากผู้ประพันธ์เนี่ยเริ่มประพันธ์ทำเป็น comic หรือเป็นนิยายก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมเขาเนี่ยลำบากมากหรือว่าตั้งใจมากที่ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา พอได้รับความนิยมแล้วก็มีการมาทำเป็นแอนิเมชันต่อเนื่อง พอเป็นแอนิเมชันเสร็จก็เอามาทำเป็นสินค้าขายใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดที่เราเก็บจากลูกค้าเนี่ยเราก็ส่งส่วนหนึ่งไปญี่ปุ่น เป็นการแสดงความเคารพต่อผลงานของเขา ถ้ามองแบบการตลาดนะครับถ้าของถูกปลอมก็แสดงว่าของนั้นน่ะดังใช่ไหมครับ ก็อันนี้ขายดี อันนี้ก็พูดขำๆนะก็ขายดี แต่ในแง่ของการที่ต้องปกป้องทรัพย์สินเนี่ยเราก็เต็มที่ครับ ก็คือว่าเราก็มีทีมจับลิขสิทธิ์ส่งศาลขึ้นศาลแล้วก็กฎหมายก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ช่วยทำให้ ระบบลิขสิทธิ์เนี่ยดีขึ้น Acceleration Program Road to LiVE เนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่ทาง SMEBank ร่วมกับหลายๆที่รวมทั้งตลาดหลักทรัพย์ด้วย เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับเราเองเนี่ยเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเราก็โฟกัสอยู่ในสิ่งที่เราถนัดแล้วก็ลงลึกใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่จะไประดมทุนเนี่ยเราต้องทำให้คนที่เป็นสาธารณะหรือที่เป็นมหาชนเขาเข้าใจบริษัทเราด้วยว่าเราทำอะไรอยู่ ดังนั้นวิธีการสื่อสารกับกับมหาชนหรือว่านักลงทุนเนี่ยมันมีขั้นตอนหรือมีวิธีการที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจขึ้นเยอะว่าต้องทำอย่างไรตรงนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ขอบคุณทาง SMEBank มากครับ
SME D Bank ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย